ช่วงต่อไปนะคะ ขอเชิญพี่น้องพบกับสภากาแฟสภาประชาชนค่ะ
ขอบพระคุณครับ พี่น้องครับยามบ่ายแบบนี้นะครับร้อนๆแบบนี้ขอเปลี่ยนเป็นสภาโอเลี้ยงนะครับสภาโอเลี้ยงสภาประชาชนอย่างน้อยๆพี่น้องก็จะได้รสชาติยามบ่ายนะครับวันนี้เรามีวิทยากร3ท่านนะครับที่เดินทางมา สนทนาด้วยนะครับท่านแรกนะครับคุณเทิดภูมิใจดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับ
มีกติกาคือวันนี้ห้ามยืนสนทนาอย่างเดียว
รู้สึกจะโดนล็อกขาไว้แล้ว
<laughs> อีกท่านหนึ่งนะครับเพิ่งเดินทางมาจาก สุรินทร์นะครับ อาจารย์ปราโมทหอยมุกครับ อีกท่านหนึ่งนะครับพี่น้องคุณหน้าคุณตา คุณชัชวาลชาติสุทธิชัยครับ
สวัสดีครับ
ถามพี่ชัชวาลก่อนเลยนะครับถามพี่ชัชวาลก่อนเพื่อเริ่มต้นสนทนาเมื่อสักครู่กัปตันจักรีก็ฝากเอาไว้ว่า เมื่อวานนี้ได้ฟังเรื่องราวที่พูดบนเวทีว่า คุณอภิสิทธิ์ได้บอกผู้คนว่าตัวเองนั้นเป็นหนอนผีเสื้ออุปมาอย่างนั้นนะครับอุปมา ก็คือว่าเขาอยากจะแก้การเมืองที่ล้มเหลวการเมืองที่มันเน่าเฟะเน่าเหมือนถังนะในถังส้วมอาจมมันมีมาก หนอนตัวหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาบอกสังคมว่าฉันคือหนอนผีเสื้อที่จะสร้างการเมืองที่สดใสสุดท้ายก่อตัวขึ้นกลายเป็น แมลงวันหัวเขียวทำนองนี้ พี่ชัชวาลครับการที่ชาวบ้านอุปมาอุปไมยถึงความรู้สึกการคาดหวังต่อผู้นำแบบนี้พี่ชัดมองเห็นอะไรบ้างครับ
ก็คุณหมีครับ ปกติแล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาจะอยู่ได้ก็คือความหวัง
ครับ
โดยเฉพาะต่อผู้นำเราเนี่ย ถ้าพูดกันตรงๆก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นความหวัง
ครับ
ทุกคนก็คิดว่าเขาจะเป็นอย่างที่คุณหมีบอกใช่ไหมเป็นหนอนผีเสื้อ
เป็นหนอนผีเสื้อที่อยู่ในถังอาจม
แต่คุณหมี ถ้าลองเป็นหนอนที่มันอยู่ในถังอาจมเนี่ย โดยเนื้อแท้ชาติพันธุ์หนอนผีเสื้อไม่อยู่ในอาจมอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะงั้นหนอนเนี่ยมันโกหกตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ครับ
มันไม่ใช่หนอนผีเสื้อ หนอนผีเสื้อพ่อแม่พี่น้องทางวิทยาศาสตร์ก็รู้อยู่แล้วไม่มีอยู่ในอาจมหรอก
ครับ
เขาบอกอย่างนี้ เขาบอกมีเทวดาเหาะผ่านอาจมที่มีหนอนอยู่คุณหมี เทวดาก็ตะโกนลงมาว่าอ้าวเป็นยังไงไอ้พวกหนอนอยู่กันสบายดีหรือเปล่า ก็มีหนอนตัวหนึ่งตะโกนบอกโอ้โหที่นี่สบายมากเลยท่านเทวดาผมโชคดีมากที่อยู่ในนี้ของกินอยู่ทั้งวันเลยแล้วหอมเหลือเกินนะนี่นะนี่คือหนอนที่อยู่ในอาจม
ครับ
ไอ้หนอนอีกตัวบอกท่านเทวดาช่วยผมด้วย หายใจจะไม่ออกเพราะว่าไอ้ที่อยู่เนี่ยแย่งกันทำมาหากินคือแย่งกันกินอาจม
ครับ
นะท่านเทวดาช่วยผมหน่อยเอาผมออกไปจากอาจมที่นี่ด้วย เทวดาก็บอกเอ้า ไอ้หนอนตัวนี้ใฝ่ดีรักดีเอาออกจากอาจมเอาไปอยู่บนต้นไม้
ครับ
ปรากฏไอ้หนอนตัวนี้อยู่ไปสักพักหนึ่งตะโกนหาเทวดาอีกแล้ว ท่านเทวดาต้นไม้ไม่เข้ากับผมเลย มันไม่รู้เป็นยังไงมันไม่มีกลิ่นไอ้แบบที่ผมเคยอยู่เทวดาก็เลยบอกโอ้
อ่า
ไอ้มึงเนี่ยมันหนอนอาจม เอามาอยู่บนต้นไม้ผิดที่ผิดทางจริงๆเพราะฉะนั้นเอากลับไปอยู่ในอาจมอยู่กับไอ้พวกหนอนในอาจมเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
อภิสิทธิ์ไม่ใช่ หนอนผีเสื้อ
ครับ
คุณหมีง่ายๆมาก
อืม
พ่อแม่พี่น้องว่าอภิสิทธิ์เนี่ยมันโง่หรือฉลาด ผมว่ามันฉลาด แต่มันแกล้งโง่ มันแกล้งโง่พ่อแม่พี่น้องเอาง่ายๆอภิสิทธิ์เนี่ย กับพวกเราเนี่ยประชาชนข้อมูลน้อยกว่าไม่มีสันติบาลไม่มีหน่วยสรพรายงานรับอะไรให้พวกเรา แต่ทำไมพวกเรารู้ล่ะว่า คนที่เทือกเนี่ย มันจรกาชั่วช้าสารเลว แล้วทำไมอภิสิทธิ์ไม่รู้ล่ะ อ่ะมาถึงไอ้ห้อยไอ้โหน ไอ้ห้อยโหนนี่มีสองห้อย ถ้าห้อยโหนก็คือกสิทธิ์ และถ้าห้อยอย่างเดียวก็คือไอ้เนรคุณ เพราะงั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง อภิสิทธิ์รู้ไหมว่าไอ้เนรคุณเป็นคนไม่ดี มันยังกอดกันตัวกลมอย่างกับวรนุชเลย เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้อง อันสุดท้าย อภิสิทธิ์รู้หรือเปล่าว่ารัฐบาลของตัวเองคอร์รัปชัน ก็สมาคมพ่อค้าสมาคมหอการค้า ลงมติ 80% ว่าต้องจ่ายเงินไม่ต่ำกว่า 20% เพื่อเอางานราชการ พ่อแม่ว่าอภิสิทธิ์รู้ไหม อ้าวเพราะงั้นเนี่ยถ้าอภิสิทธิ์เป็นหนอนผีเสื้อ อภิสิทธิ์จะอยู่กับไอ้หนอนในอาจมพวกนี้ได้ยังไงเล่า ง่ายๆคุณหมีเพราะงั้นชัดๆอภิสิทธิ์ก็ไม่ใช่หนอนผีเสื้อหนอนในอาจมเหมือนกัน
พี่ชัด พี่ชัดครับแต่เขาเองก็เป็นหนอนที่พยายามมาบอกสังคมว่าเขาตัวหอมนะเขาจะแก้การเมืองที่ล้มเหลวพี่น้องเห็นไหมร้อยฝันวันฟ้าใหม่ผมก็พยายามสร้าง2 ปีผมยังไม่สร้างเลยครับพี่น้องครับ
คุณหมี อภิสิทธิ์เนี่ยเขา ผมว่านะเขาลาออกจากนายกนะ
ครับ
แล้วเขาไปตั้งเขาเรียกว่าสำนักงาน พัฒนาบุคลิกภาพในการโกหกเนี่ยน่าจะร่ำรวยเยอะเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาเป็นคนมีบุคลิกดี และเขาโกหกเนี่ยคือเขาพูดแล้วคนเชื่อถือ
ครับ
คุณหมีจำได้ไหม อภิสิทธิ์เนี่ยเป็นอันตรายร้ายแรงต่อความมั่นคงทางจิตใจของผู้หญิงและผู้ชาย โดยเฉพาะป้าป้าเนี่ยระวัง เพราะอะไรเพราะป้าหนองจานนะจำได้ไหมป้าหนองจานเข้าไปในทำเนียบตั้งใจเลยว่าจะไปว่าคุณอภิสิทธิ์ว่าไอ้ที่ดินของแกที่อยู่ชายแดนนะ
<laughs>
มีเอกสารหลักฐานครบเลยแล้วทำมาหากินไม่ได้เขมรมันเข้ามายึด คุณป้าเข้าทำเนียบอภิสิทธิ์เดินมาเท่านั้นเอง คุณป้ามองอภิสิทธิ์ตะลึงไปเลยไอ้เรื่องที่จะพูดลืมหมดเลย คนก็ถามว่าคุณป้าทำไมไม่พูดโอ้โหมันหล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยขั้นเทพเลย สุดท้ายคุณป้าก็หัวใจสลายเขาถึงบอกคนหล่อนี่ คุณผู้หญิงอย่าดูคนหล่อมองคนข้างๆคนดี เอาคนดีไว้ก่อนไม่ต้องหล่อไอ้พวกคนหล่อที่เล่นตัว แล้วเล่นตัวไม่ว่าส่วนใหญ่มันคิดว่ามันหล่อมันเลวร้ายทั้งนั้นเลยนะคุณมาดูตรงนี้ คุณป้าเนี่ย สุดท้ายหัวใจสลาย เพราะว่าที่ดินของคุณป้ามีเอกสาร
ครับ
นายกบอกจะช่วยเหลือแต่นายกบอกอย่ามายุ่งกับพันธมิตร ที่ไหนได้ คนสนิทของนายกไอ้โชคโสโครก ไปเขียนในเฟซบุ๊กบอกว่าพื้นที่บ่อน้ำที่ค่ายอพยพเป็นที่ดินของเขมร คุณป้าก็เลยโอ้โหหัวใจสลายมันหล่อจริงแต่แด็กซ์ไม่ได้ ไอ้หล่อแบบนี้คุณป้าบอกเป็นภัยต่อความมั่นคงทางจิตใจมาก
เขาเรียกว่าหล่ออำมหิตครับพี่น้อง
แต่เดี๋ยวนี้คุณหมีครับ พ่อแม่พี่น้องสังเกตอภิสิทธิ์ดูเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยบุคลิกภาพคุณอภิสิทธิ์เนี่ยแย่ลง แย่เพราะใครเพราะไอ้สองเทพของเรา ก็คือปานเทพกับเทพมนตรีแล้วแถม ไอ้หำเล็กหำใหญ่หำน้อยอะไรทั้งหลายเนี่ยตะลุมบอลเอาหลักฐานมาให้ดู เอาหลักฐานมาให้ดูว่าอภิสิทธิ์ทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนแล้ว พ่อแม่พี่น้องสังเกตนะคุณหมีสังเกตนะ เดี๋ยวนี้อภิสิทธิ์เนี่ย เวลาให้สัมภาษณ์ตาหลุกหลิกหลุกหลิก ตาไม่นิ่ง
ครับ
คุณชวนหลีกภัยเนี่ยเวลาไม่มั่นใจตัวเองหรือพ่ายแพ้ทางการเมืองคุณชวนจะเกาต้นคอพ่อแม่พี่น้องและแกจะยืนเอียงแบบนี้ แต่คุณอภิสิทธิ์ไม่เหมือนคุณชวนคุณอภิสิทธิ์เนี่ยตาหลุกหลิก แต่ว่าหน้าเฉยนะแต่ตาหลุกหลิกแล้วเหมือนสะพานแขวน เอียงไปเอียงมาไม่มั่นคง นี่คือบุคลิกภาพที่สะท้อนออกว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่รู้จะเอาข้อมูลอะไรมาถกเถียงมาชี้แจงกับพันธมิตร
ครับ
นี่แหละครับ
พี่น้องครับ มนต์ดำเขมรเจอสองเทพของพันธมิตรครับ สู้ไม่ได้ยืนไม่เป็นท่าครับ ถามพี่เทิดภูมิครับ ถามพี่เทิดภูมินะครับว่า ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้นั้น อยากให้พี่เทิดภูมิประเมินสักนิดหนึ่งนะครับว่าการดำรงอยู่ของอภิสิทธิ์นั้นจะลากกันไปยังไง นะครับเพราะว่า2 ปีที่แล้ว หนักแน่นมากเชียร์อภิสิทธิ์เต็มลูกสูบครับพี่เทิดภูมิเนี่ย
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผู้รักชาติรักแผ่นดินทั้งหลายครับ วันนี้คงจะไม่ลุกยืนแล้วครับจะนั่งครับวันนี้ เพราะเมื่อวานนี้มันโดนคดีหลายคดีเหลือเกินผม ใช่ไหมเมื่อวานนี้ก็โดนอีกเพราะ ตั้งแต่มาอยู่กับพันธมิตรเนี่ยโดนทุกคดีเลยครับผมนี่ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรามาเลือดนักสู้ละจะโดนยังไงก็ไม่กลัวเราถือว่าเรามาทำหน้าที่ รับใช้ประเทศชาติรับใช้ประชาชนเราไม่ทำหน้าที่เพื่อรับใช้ตัวเราเองหรือหาผลประโยชน์ครับพี่น้องครับที่คุณหมีพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยครับแกเรื่องอะไรคุณหมีเอาซ้ำอีกหน่อยดิ
ถามอยากให้พี่ประเมินสถานการณ์นะครับว่าณวันนี้อภิสิทธิ์จะถูจะไถจะเดินกันไปยังไง
ครับ ผมว่านะครับตอนนี้ถึงยังไงจะถูจะไถจะพยายามที่จะปกปิดยังไงก็ไม่ได้แล้วครับที่ผมเคยเรียนให้ทราบนะครับว่า ปรากฏการณ์กับธาตุแท้นะครับมันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ปรากฏการณ์ที่ผ่านมาแล้วมันเป็นปรากฏการณ์ที่เขาพยายามหลอกพวกเรามาตลอดครับหลอกประเทศชาติหลอกประชาชนหลอกทุกๆคนนะครับ ให้ประชาชนในหลงเชื่อเขาแต่ข้อเท็จจริงความเป็นจริงเราเข้าใจแล้วใช่ไหมครับสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พูดมาทั้งหมดอะไรจริงบ้างครับพี่น้องไม่มีจริงเลยมีแต่ความเท็จทั้งนั้นเลย เราจะเห็นง่ายๆว่าเขาจะมา พยายามที่จะมาปราบคนโกงนะครับที่ต่อจากทักษิณเนี่ย
ครับ
เขาก็เป็นคนที่รู้เองว่าทักษิณเป็นคนโกงบ้านโกงเมืองใช่ไหมครับเขาก็ออกมาว่าจะจัดการอย่างขั้นเด็ดขาดแต่ผลสุดท้ายจัดการได้ไหมครับเขายิ่งโกงหนักกว่าทักษิณอีกใช่ไหมครับ เราดูกรณีเขาผู้บริหารตอนรัฐบาลสมัครสุนทรเวชคุณดูอภิสิทธิ์อภิปรายในสภาสิครับเห็นไหมครับ เห็นด้วยกับอาจารย์มนตรีหมดเลยครับเห็นด้วยกับทุกคนที่เสนอโดยเฉพาะแนวความคิดคุณปานเทพใครก็ทาย คุณอะไรหม่อมราชวงศ์ วันลิพาได้พูดเห็นด้วยหมดเลยครับบอกว่ามันเป็นผืนแผ่นดินไทย 4.6 เป็นของไทยเขมรมาลุกลานใช่ไหมครับเขาจะไม่ใช้ 1.2 แสนใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยที่มาตราส่วนเนี่ยและจะ ผลักดันเขมรออกไปแต่พอมาเป็นนายกแล้วทำหรือเปล่าครับพี่น้อง นี่แหละเราเห็นว่าปรากฏการณ์ตอนเขา เป็นฝ่ายค้านเอาอีกแบบหนึ่งและมาเป็นรัฐบาลก็อีกแบบหนึ่งมันตรงกันข้ามเลยยิ่งเข้ามา ใกล้ๆนี้เราจะเห็นท่าแท้เขาหนักยิ่งขึ้นในกรณีที่7คนของเรานี่ถูกจับอยู่ในดินแดนไทยเขากลับไปบอกว่าอยู่ในดินแดนเขมรครับไม่มีนายกประเทศไหนในโลกที่จะพูดอย่างนี้ครับมีนี่คนนี้คนเดียวครับ ตอนนี้คือท่าแท้ของอภิสิทธิ์ ไม่ได้ปกป้องผืนแผ่นดินไทยไม่ได้ปกป้องคนไทยเลยครับแถมยังจะให้ส่งตัวไปเขมรเหยียดย่ำอีกครับเราเสียอธิปไตยคุณจะไปสู้อะไรกับเขาได้ขึ้นศาลโลกคุณก็แพ้คุณชนะเขาใน UNSC นี่ครับคุณขึ้นว่าคุณชนะคุณไม่ชนะหรอกคุณแพ้เขา พอเดี๋ยวนี้เขมรมาอยู่ในดินแดนเราหมดแล้ว 4.6 ของเขาแล้ว ภูมะเขือของเขาขึ้นมาแล้ววัดแก้วก็ยังอยู่หนองจานเขาก็ลุกเข้ามาแล้ว
ครับ
อำเภอภูสิงห์ของผมอยู่นี่ครับจังหวัดศรีเกษเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดเขารุกเข้ามาหมดแล้วในตะเข็บชายแดนเนี่ยเขาหมดแล้ว
และวันนี้กัมพูชาเขาได้ผลักดันให้อาเซียนเขานะครับเขาบอกว่า อยากจะประกาศให้มีการหยุดยิงอย่างถาวรครับพี่น้อง
หยุดยิงถาวรเมื่อไหร่เราเสียแผ่นดินถาวรทันทีครับพี่น้องเพราะเขายึดหมดแล้ว อภิสิทธิ์เคยรับปากใช่ไหมครับที่ไปพูดกับพันธมิตรบอกว่าจะผลักดันออกไป
จะใช้ทั้งการทหารและการทูตอย่างเต็มกำลัง
ใช่ จะใช้ได้ทำอะไรไหมครับเขายังอยู่เหมือนเดิมมีแต่เขารุกเข้ามาอีกรุกเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องผมถึงพูดกับพี่น้องมาตลอดว่าเราอย่าเอานายทหาร ที่มีผลประโยชน์ในชายแดน ให้มาทำหน้าที่ครับพี่น้อง
ครับ
นายทหารคนนั้นมีผลประโยชน์ และมันก็ซูเอียกัน เดี๋ยวนี้ มันกับเขมรนี่ซูเอียกันเพื่อผลประโยชน์ของมันไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชนนี่เราเห็นอย่างนี้อาจารย์ไตรรงค์เหมือนกันเรียกกับ พลบุตรนะอลงกรณ์พลบุตรนะกำลังจะไปที่เขมรเพราะว่าจะไปเจรจาเรื่องเกี่ยวกับการค้าเรื่องชายแดนเนี่ยเพราะฮุนเซนมันบอกว่ามันไม่อยากให้กระทบกับชายแดนฮุนเซนกลัวเพราะถ้าเราปิดด่านชายแดนเมื่อไหร่มันตายทันทีครับพี่น้อง
อลงกรณ์ ครับ
ผมพูดกับพี่น้องมาตลอดว่าเราต้องรู้เขารู้เราเขมรมีจุดอ่อนมากมาย มากมายเขมรเป็นประเทศที่ยากจนเราไม่ได้ดูถูกคนเขมรว่าเขาเป็นคนยากจนและสภาพของเขาทุกวันนี้เขาย่ำแย่เราก็เห็นว่าคนเขมรมาเมืองไทยมาทำอะไรก็มาเป็นคนมาเป็นขายแรงงานใช่ไหมขายแรงงานและขอทานใช่ไหมถ้าประเทศเขาอุดมสมบูรณ์เขาอยู่ดีกินดีเขาจะมาทำไมครับพี่น้อง คนที่อุดมสมบูรณ์โกงบ้านโกงเมืองเคยฮุนเซนเดี๋ยวนี้เขาเกลียดมันจะตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย ผมเชื่อนะครับ ผมบอกกับพี่น้องได้เลยว่าฮุนเซนกับอภิสิทธิ์นี่จะไปพร้อมๆกันสองคนนี่ครับ
ครับ รอบแรกนะครับรอบแรก ถามอาจารย์ปราโมทหอยมุก อาจารย์ปราโมทครับการชุมนุมของพี่น้องพันธมิตรเที่ยวนี้นะครับถือว่าเป็นการชุมนุมเขาเรียกว่าเป็นการชุมนุมในวิถีใหม่ ยิ่งชุมนุมไปประชาชนก็ได้คุณค่ารู้ข่าวสารมากขึ้นปอกเปลือกเปลือยหัวใจของผู้บริหารและทหารมากขึ้น อาจารย์ปราโมทมองเห็นอะไรบ้าง
ขออนุญาตสวัสดีพี่น้องที่อยู่ที่นี่และก็อยู่ที่บ้านหน่อยนะครับ และขอความกรุณาโปรดส่งสัญญาณมือไปให้พี่น้องทางสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวนี้ด้วยนะครับคุณเปิ้ลคุณบุญชูและก็อีกหลายคนนะครับที่นั่นนะครับกำลังดูเราอยู่อย่างเมามันนะครับ พี่น้องครับ ผมมาจากบุรีรัมย์ผมเอากุนเชียงมาฝาก กับไก่ย่าง ที่นั่นมีกุนเชียงแล้วก็หัวไชโป๊ลือชื่อ กินซะจนพุงปลิ้นหมดแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับ ก่อนที่จะพูดตอบคำถามของคุณหมีนี่ ขอสัญญาได้ไหมครับพี่น้องที่อยู่ที่นี่ว่าเราจะต้องจับมือกันให้มั่นต่อสู้ให้ได้รับชัยชนะจงได้ ครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับคุณหมีผมจะตอบคำถามคุณอยู่นิดหนึ่งนะครับว่าการชุมนุมของพันธมิตรขณะนี้ได้แพร่ขยาย ไปทั่วโลกแล้ว คนดูขณะนี้นี่ไม่ใช่เฉพาะที่เห็นอย่างหนังสือพิมพ์บางฉบับว่า แค่ 300-400 คนอะไรประมาณนั้นคนที่อยู่หน้าจอคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับจะติด ASTV นี่เหมือนติดตั้งเมยังไงอย่างนั้นเลยพี่น้อง ครับเพราะฉะนั้นนี่ ภาคประชาชนได้บังเกิดขึ้นแล้วใครก็ตามที่เป็นขยะการเมือง ที่เป็นสสทั้งหลายให้โปรดรับรู้เลยว่า คุณต่อไปนี้ คุณจะแพ้ภาคประชาชนจะไม่มีทางสู้ด้วยประการใดๆทั้งสิ้นคุณจะถูกปอกลอกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสสหรือเป็นข้าราชการที่ชั่วๆทั้งหลาย ใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ สงครามที่เกิดขึ้น ผมอยู่ชายแดนจริงๆแล้วหายไปผมควรจะอยู่ที่นี่แต่ว่าไปหาข่าวที่ชายแดนดีกว่าสงครามครั้งนี้ ผมจะตั้งชื่อเหมือนภาพยนตร์ว่า ปล้นชาติสองแผ่นดิน นะครับ ปล้นชาติสองแผ่นดิน ตัวเอกของเรื่องก็คือฮุนเซน นางเอกก็คือนางอัปปีสิทธิ์ พวกตัวโกงก็เทพฝนฟ้าหน้าดำกสิทธิ์ฮุนมากสิทธิ์ฮุนมาชาวนนท์พี่น้องครับ การที่ยิงกันแบบสงครามบ้าบอคอแตกเนี่ยถามว่าเป็นลิเกไหม เป็น พี่น้องเชื่อไหมเป็นลิเก ถ้าเชื่อแล้วให้สัญญาณมือหน่อย ครับ เป็นลิเก 1000% นะครับ ผมมีความลับอยู่หลายอย่างนะครับ ถามว่าทำไมถึงจะไม่เป็นลิเกเอาแต่แค่ วัดแก้วคีรีสวราที่อยู่บน ภูเขาเขาพระวิหารนั้นนะครับที่มาอยู่นั่นคือสังฆราชแล้วคนที่นายเจริญคันธวงศ์สสไปกราบก็คือทหารปลอมมา ยศเป็นพันโทตอนนี้ประมาณ2 เดือนที่แล้วได้ลาสิกขาบทแล้วเพราะว่าภารกิจได้เสร็จสิ้นทุกอย่างครับ
อ๋อ หมายความว่า2 เดือนที่แล้วเนี่ยไปนุ่งสีเขียวรบหลังจากรบเสร็จถอดจีวรห่มเหลืองให้กับคุณเจริญกราบไหว้
ถูกต้องครับ
โอ้ตายตายตายคอมเมนต์ครับ
ครับทำได้ทุกอย่างครับ แล้วก็ที่คุณเทิดภูมิว่าเราจะเสียพื้นดินอีก 4.6 ตารางกิโลเมตรไม่ใช่นะครับเพราะว่าถนนจากโกมุยขึ้นมาผ่านวัดแก้วคีรีสวาราจะไปบรรจบกับถนน221ของที่มาจากอำเภอกันทะลักไปอยู่ตีนเขาพระวิหารไปอยู่ตรงท้ายเขาพระวิหารนะครับตรงนั้นเราจะเสียพื้นที่เพิ่มอีก 5.3 ที่ว่าประมาณ 4,000 ไร่กลับจะกลายเป็นประมาณสัก 6,000 ไร่แล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่นั้น แล้วก็นอกจากนี้ยังเสียภูมะเขือซึ่งเป็นชัยภูมิที่ดีที่สุดในการรบ ถามว่าที่ยิงกันนะครับ ถามว่าทำไมถึงยิงกันเพราะอะไรเพราะว่า บนภูมะเขือทหารเขมรมันอยู่มันลงมาไม่ได้เพราะทหารไทยมันล้อมอยู่แต่ก็ยิงกันไปอย่างนั้นยิงกันแบบลิงหลอกเจ้า พี่น้องครับ ผมว่า ความลับไม่มีในโลกตาข่ายสวรรค์ครอบคลุมโลกมนุษย์เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายจะปรากฏขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้พวกเราได้พูดจาพี่น้องทั่วประเทศได้ฟังนะครับขอบคุณมากครับคุณหมีครับ
ถามพี่ชัดครับ เมื่อวานนี้นะครับแม่ทัพภาคที่2ก็ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นยังไง มีคนอิจฉาเขาจังเลยครับพี่น้อง ทำไมคนระดับแม่ทัพถึงไม่รู้บทบาทหน้าที่ของตัวเอง เอาตัวเองไปนั่งรถ สองแถวของรถกระบะท้ายรถกระบะของทหารกัมพูชาเหมือนพ่อค้าขายปลาเค็ม อยู่มาอยู่ไปนะครับข้อมูลข่าวสารก็ถูกเปิดออกมาว่า เป็นแม่ทัพกุนเชียงสุดท้ายพูดอะไรไม่ออกบอกว่าพันธมิตรอิจฉาแม่ทัพอยากให้พี่ชัดช่วยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยครับ
พ่อแม่พี่น้องครับ อิจฉานายพลกุนเชียงไหม สังเวชมา โอ้โห เห็นหน้ามันเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้อง ผมว่าเด็กปั๊มยังหน้าดีกว่ามันอีกเลย คือไอ้นายพลคนนี้พ่อแม่พี่น้อง เขาเรียกอะไรนายพลกุนเชียงน้ำลายเยิ้มชื่อเล่นมันชื่อเยิ้มเยิ้มทั้งวันพ่อแม่พี่น้อง เมียสี่คน สี่คนเนี่ยนะคนหนึ่งอยู่ฝั่งเขมรขายน้ำมันขายใช้โปขายสารพัดขายเลย ส่วนอีกสามก็อยู่ฝั่งนี้คบค้าสมาคมกับบริษัทก่อสร้าง สร้างแม้กระทั่งถนนที่ขนอาวุธมายิงคนไทย
ครับ
พ่อแม่พี่น้องแล้วมันจะเป็นแม่ทัพได้ยังไง พ่อแม่พี่น้องครับ อาจารย์ปราโมทพูดเอาไว้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราโดนต้มหมดเลย นายพลกุนเชียงไม่พอเรามีนายพลไก่ย่างท่าช้างอีก พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเป็นคนชอบกินไก่ย่างท่าช้างแล้วไอ้นายพลกุนเชียงเอาไก่ย่างท่าช้างมาให้กินทุกอาทิตย์เลย พ่อแม่พี่น้อง มันเล่นลิเกหลอกเรานึกว่าเราไม่รู้ คนที่เราน่าสงสารที่สุดคือใครประชาชนกับทหารชั้นผู้น้อย พ่อแม่พี่น้องคิดง่ายๆวันนี้เราถูกรัฐบาลกับทหารบางคนขอย้ำว่าบางคนหลอกเพราะอะไร หนึ่งทหาร มีการรบที่ไหน ที่ไม่ยึดยุทธภูมิยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบก่อน ทำไมปล่อยให้เขาอยู่บนยอดภูมะเขือ และเอาปืนใหญ่มายิงใส่ประชาชนเอาระเบิดขว้างใส่ทหาร พ่อแม่พี่น้อง ผมน่ะนึกในใจ อยากให้นายประวิตรวงษ์สุวรรณกับไอ้เยิ้มเนี่ยไปอยู่ตรงใต้ภูมะเขือ มันจะได้ขว้างระเบิดใส่กระบาลตายห่าไปแล้วทั้งสองคน มันเล่นอยู่กระทรวงกลาโหมให้ลูกน้องไปอยู่ทางโน้น ไม่มีหรอกพ่อแม่พี่น้อง ศึกสงครามเนี่ยเขาต้องยึดยุทธภูมิที่ได้เปรียบก่อนแต่นี่ตลกมาก สู้กันยังไงวะอยู่กันเหมือนเดิมหมดแล้วประชาชนโดนยิงอยู่ข้างเดียวจุดทหารมันไม่ยิงกันเลย แปลกประหลาดนี่อันที่หนึ่งอันที่สองพ่อแม่พี่น้อง ทหารกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทย11 ปีอย่างต่ำ มาตั้งหมู่บ้านมาตั้งวัดมาตั้งตลาด มาตั้งชุมชนกัน ทำไมทหารไทยรัฐบาลไทยทุกรัฐบาลที่ผ่านมา11 ปี ไม่รู้หรือไง นี่ก็คือผิดปกติแล้ว ทหารไทยก็ไม่ทำหน้าที่ไอ้พวกนี้ออกไปก่อน พ่อแม่พี่น้องมันน่าเจ็บใจตรงไหนตรงที่ว่า มันมายึดดินแดนเรามันมาตั้งปืนใหญ่มาตั้งฐานเรดาร์และมันก็ทำลายเราส่วนทหารก็บอกว่า ต้องกอด MOU เอาไว้ให้รัฐบาลเจรจา แล้วเขาก็ยิงเราทุกวัน นี่พ่อแม่พี่น้องนี่คือสิ่งผิดปกติทางด้านการทหารไม่มีใครเขาทำในโลกนี้อันที่สองเรื่องอะไรเรื่องที่ไปสหประชาชาติ มันหลอกเราอีก พ่อแม่พี่น้องทำไมนายเกษตรทำไมรัฐบาลไทยไม่เคยพูดเลยว่าเราโดนยึดดินแดนไทยโดยทหารเขมรเข้ามายึดพ่อแม่พี่น้องมันไม่เคยพูดสักคำหนึ่งเลย ผิดปกติไหมล่ะ พ่อแม่พี่น้องเราจะมีรัฐบาล ถ้าใช้ภาษาไม่เพราะก็คือว่า ส้นเท้าอย่างนี้เอาไว้ทำไม มันไม่รู้แม้กระทั่งว่าตรงไหนเป็นดินแดนไทย มีที่ไหนรัฐมนตรีออกมาพูดบอกยังไม่สามารถที่จะระบุสรุปได้ว่าเป็นดินแดนของใคร แล้ว นายพลกุนเชียงก็ออกมาพูดอีกว่าวัดแก้วสิขาคีรีไม่รู้ว่าเป็นของใครต้องรอเขาปักปันก่อน แล้วนายอภิสิทธิ์ใช่ไหมล่ะเป็นคนพูดว่าเรายึดสันปันน้ำ พ่อแม่พี่น้องภูมะเขือก็อยู่หลังสันปันน้ำวัดก็อยู่หลังสันปันน้ำตลาดก็อยู่ หลังสันปันน้ำ แล้วทำไมทหาร มันถึงได้โง่กันขนาดนี้บางคนทหารบางคนโง่เหลือเกิน ทั้งหมดพ่อแม่พี่น้องแกล้งโง่ แกล้งโง่แล้วการแกล้งโง่แบบนี้จะทำให้เราเสียดินแดน พ่อแม่พี่น้อง ผมตั้งคำถามผิดปกติอีกอัน พ่อแม่พี่น้องรู้ใช่ไหมว่า นายพลกุนเชียงนายพลไก่ย่าง สนิทสนมกับฮุนเซนเป็นอย่างดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เทคโนโลยีทันสมัยนะโทรศัพท์กันได้ตลอด แต่เรานั่งอยู่ตรงนี้เราไม่รู้นี่ว่าวันนี้ไอ้ประวิตรมันคุยอะไรกับฮุนเซนหรือเปล่า แล้วประวิตรเป็นคนพูดเองว่าคุยกันอยู่ตลอด พ่อแม่พี่น้องลองตามผมมา ประเทศเล็กกว่ากองทัพเล็กกว่ามาอยู่บนภูมะเขือแล้วระดมยิงใส่ประเทศเราก่อน แสดงว่ามันคุยกันแล้ว ว่าถ้ากูยิงมึงเนี่ยนะมึงอย่ามาบุกยึดพื้นที่กูนะ มึงก็ยิงโต้ตอบมาเฉยๆต่างคนต่างยิงกันไปยิงกันมา ยิงกันไปยิงกันมา แล้วยิงกันไปยิงกันมา แล้วก็ยิงกันไปยิงกันมาอีก
และแปลกนะครับพี่ชัด และไอ้ปืนใหญ่ที่ยิงนี้ไม่ตกลงในฐานที่มั่นทหารดันไปตกที่โรงเรียนตกที่อบต.ตกที่ชุมชนครับพี่น้อง
ไม่ตกเลย พ่อแม่พี่น้องผิดปกติไหม ไอ้ประวิตรบอกแบบนี้ให้สัมภาษณ์วันนี้ประวิตรบอกว่าไงประวิตรบอกถ้าเขายิงมาก็ยิงไป ถ้าเขายิงมาก็ยิงไป ผมบอกได้เลยมึงถอดเครื่องแบบทหารออกเถอะกูไปบัญชาการเองยังง่ายกว่า พ่อแม่พี่น้องนึกง่ายๆมึงจะเอาปืนยิงกันไปยิงกันมาแล้วไม่ถูกยิงข้ามหัวถูกนกตายห่ากันทำไมล่ะ มันบ้าหรือเปล่านี่มันทำสงครามหลอกเราเพราะอะไรพ่อแม่พี่น้อง ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันพูดไว้ตอนต้น ว่าจะขอเรียกร้องให้อาเซียนเข้ามาจัดการปัญหาชายแดน เพราะฉะนั้นฮุนเซนเนี่ยมันเป็นนักการทูตมันอยู่ในฝรั่งเศสนานพอสมควรในสมัยต่อสู้กัน มันใช้วิธีไหนเฮ้ย คนในรัฐบาลไทยมันก็จะโทรเฮ้ยวิทย์เดี๋ยวอัวจะยิงเลยนะแต่หรืออย่ายึดพื้นที่อัวนะหรือเฉยๆหรือยิงกลับมาแล้วกันอัวจะเอาเรื่องไปสหประชาชาติ และไปสหประชาชาติเดี๋ยวอัวคุยกับฝรั่งเศสคุยกับรัสเซียทางโน้นแล้วทางนู้นจะบอกมาว่าให้อาเซียนจัดการ เพราะงั้นหรืออย่าทำอะไรอัวยังอยู่ที่เดิมหรืออย่าบุกเข้ามาเอ้าแล้วเอากุนเชียงมาฝากอัวด้วย